อืมจั่งใดล่ะ เอาอ้ายพอดีล่ะ
หือ
<laughs> มาปาดกล้วยให้แหน่
น่ะ โอ้
บอกให้เอามาแตะหลายมื้อแล้วพุ่นน่ะมันตรงพอบ่มแล้วเอาปาดให้แหน่สิปาดจั่งใดสิปาดก็ย้าน
จักเหลียวปาดจังเอาจับไว้ถ้างั้นลองเบิ่ง
แตะหลายมื้อแล้ว
จักปาดจั่งใดมันจั่งงามเนาะ
เออจั่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งเฮ็ดงามๆโอ
อืม้
พี่
อือ
โอ้ยหวีใหญ่คักแท้
บ่ แต่ว่าเพิ่นปาดขวนจั่งซี้เด้อเนาะจั่งซี้ก็ได้ดอกหวะ
โอ้ กล้วยหอม อืมเอานี่หวีที่หนึ่ง
แต่ว่าเห็นเพิ่นปาดจั่งซี้บ่แม่นติมันงาม
บ
มันมีมี่ขวนเขานำเนาะ
จั่งซี้น่ะ อืมอืมเออแม่นเด้พี่เอาแล้วเจ้าคือบ่ปาดแต่ทางใต้ซั้นน่ะ
เอามันนอนมันสิหัก
เอาเฮ็ดจั่งใดเอาเอาเอาปาดจั่งซี้ล่ะเอา
แม่นบ่
อืม <laughs> โอ๊ยเนาะเออ
<laughs> แต่ว่าเพิ่นปาดเพิ่นต้องมีขวนไปนำพู้นแต่จั่งแต่ผู้บางคนเพิ่นก็ปาดจั่งซี้ล่ะ
เออ ปาดจั่งซี้ล่ะพี่ปาดจั่งซี้ล่ะเอาตามสบายเรานี่ล่ะเอาเราบ่ได้เฮ็ดไปขายดอกเฮ็ดไว้ถ้าบ่มไว้ถ้ากิน เอาไว้ถ้ากินแหน่ถ้าให้พี่ให้น้องนำ
เดี๋ยว
โอ้โอ้ โอ้หวีใหญ่แต่หวีนี่แหมโอ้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  โอ้
เออ
โอ้ โอ้หวีใหญ่มากป๊าดพี่
ปาด
หวีใหญ่ดีนะ
ไปไหนลูก
น้ำ
กรองน้ำครับ
ครับเอาเลย
ครับโอเคครับครับ
ใส่ปลาครับ
อืม
ครับ
น่าจะ
หวีนี่ไง
เปลี่ยนน้ำทุกสองวันครับ
สองหวีละ
อืม
มานี่หน่อยเร็วมาหาแม่หน่อย
ข้าขอไปเปลี่ยนน้ำปลาก่อน
อืม
โอ้โอ้หวีที่สามนะคะ
ค่อยๆจับ โอ้
โอ้หวีนี่
นั่นแต่ว่าหน่อย
แม่อยากกินกล้วย
ให้มันสุกก่อนคร
ให้มันสุกก่อนัลูก
บไหนเอาทำอะไร
กรองน้ำปลาครับสองวัน
อย่าให้เปียกนะลูก
ครับ
สามหวีแล้วอันนี้หวีที่สี่ โอ้งาม เขาต้องเอาไปบ่มแบบใดล่ะพี่
เอา แก็บบ่มกล้วยตัว
โอ้เพิ่น บ่มแบบธรรมชาติคือเพิ่นเปียง
ใบฉำฉา
สามแล้วสี่เออใบสำสาหรือว่าเอาแกบใส่
โอ้ย มันบ่ได้กินง่ายดอกแม่เอ้ย
อ่า เอาหั่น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 
บ่ลองลองลองเอาปาดคือเพิ่นเบิ่ง จับดู จั่งซี้แม่นบ่ ที่เพิ่นขายน่ะแม่นจั่งซี้บ่จั่งซี้เด้อเนาะ
เออเพิ่นเอาอันนี้
แต่ว่าเพิ่นเอาลอยน้ำเด้ปาดง่าย ใส่
เอาเพิ่นเฮ็ดมัน
อืม <laughs> โอ้
<laughs> มันสิว่าซุปโป
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นเอาลอยน้ำล่ะ เห็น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 ในคลิปเพิ่นเพิ่นเอาลอยน้ำแบบเพิ่นปาดล่ะ เพราะว่ามันยังว่านะ
อืม
จั่งซี้ นี่เนาะ
เออโอ้สวยงามอืม
แม่นบ่
โอ้ เออปาดจั่งซี้ล่ะเห็นเพิ่นเฮ็ด
เอาเพิ่นเอาลอยน้ำพู้นเด้จั่งซั้น
เออโอ้ น้ำใส่กะละมังติล่ะเราต้องเอาสายยางล้างเลยนะสายยางฉีดนะพี่
โอ้ยบ่ เพิ่นเอาใส่ถังใหญ่ๆแล้วก็ลอยน้ำ
มาจับให้ไหม จับ
บ่ได้ดอก ถ้าเราปาด
ปาดหวีนี่ใหญ่กว่าหมู่เลยเนี่ยป๊าดพี่
อืมหน่วยมันยาวเนาะ
เออหวีนี่ใหญ่ที่สุดเลย
กินลูกเดียวอิ่มนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กินลูกเดียวอิ่มเลย
เจ็ดหวี เจ็ดหวีหวีที่แปดน้อยๆ <laughs> โอ้เอานั่นออกสิข้างล่าง
อืม
นั่นนั่นอันยาวๆเออ
เอาเดี๋ยวท่านได้ปาดอยู่
นี่แหละเขากับบ่มแบบธรรมชาตินี่แหละพี่เอาใส่ถุงปุ๋ยเอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วเอาใบฉำฉามาใส่คือเพิ่นเฮ็ดธรรมชาติจังบ่ได้ ซื้อเปลียงเงินเนาะธรรมชาติเฮาแหมเพิ่นบ่มใส่ใบฉำฉาใบฉำฉานั้นมันสิเฮ็ดให้ความร้อนหรือความอุ่นๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปหาเตรียมอุปกรณ์มากันเอา
อืม จ้ะ ล้างวะเนี่ย
ล้างตัว
จ้ะ